สรุปดราม่าพลอยโต้งมีเรื่องพีคยิ่งกว่าเรื่องผู้หญิงคือเรื่องจุดๆๆประเด็นร้อนข้ามคืนจริงๆสำหรับเรื่องราวของคุณมัมอย่างพลอยเฌอมาลย์ที่ต้องออกมาโพสต์ฟาดอดีตแฟนเก่าอย่างโต้งทูพีลงสตอรี่แบบรัวๆหลายโพสต์จนหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัมไปเจออะไรถึงทำให้เดือดขนาดนี้ทั้งที่ปกติพลอยไม่ใช่คนที่จะออกมาพูดเรื่องความรัก โดยล่าสุดทางด้านเพจอรรถรสได้เขียนสรุปเรื่องราวไว้ให้ชาวเน็ตที่ไม่ได้ตามเผือกตั้งแต่เมื่อคืน ยี่สิบ พฤษภาคม ว่าเกิดไทม์ไลน์อะไรบ้าง เพราะว่าทัวร์อาจจะลงผิดได้ แถมในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ทางเพจยังได้หย่อนคำใบ้ไว้อีกว่าเรื่องที่พีคกว่าเรื่องผู้หญิง คือเรื่อง จุดจุดจุดไม่เอาไม่พูด มาสรุปประเด็นเรื่องที่มัมพลอยออกมาโพสต์ฟาดโต้งทูพีรัวๆ แต่ว่าตอนนี้ทัวร์เลี้ยวไปหายายมายกิ๊กเก่านักร้องท่านหนึ่ง อัปเดตล่าสุดมายออกมาโพสต์ว่าไม่เกี่ยวกับฉันจ้า โดยเรื่องมันมีว่าใน ทวิตเตอร์มีความสงสัยในสตอรี่ของมายซึ่งมายมีการโพสต์ภาพกับแขนผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังทานปลาแซลมอน และมีคนสงสัยเพราะแหวนที่นิ้วมือของชายคนนั้นคล้ายกับแหวนของโต้งทูพี หลังจากนั้นไม่นานทางมายก็ลบสตอรี่ไอจีรูปนั้นออกไปยิ่งทำให้หลายคนสงสัยมากขึ้น แต่ทั้งนี้ก็มีหลายคนออกมาแย้งว่าแขนของผู้ชายไม่เหมือนแขนโต้งทูพี เพราะไม่เห็นรอยสัก สายข่าวโทรไปถามมายตรงๆ มายยืนยันว่าไม่ได้กลับไปคบ และทางมายอัพสตอรี่ล่าสุดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันจ้า เรื่องราวก็ประมาณนี้ที่ทัวร์เลี้ยวเข้าไปหามาย แต่ส่วนตัวอรรถรสที่ตามสืบเรื่องก็คิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะ และเรื่องที่ทำให้มัมพลอยออกมาฟาดตอนนี้น่าจะมีมากกว่าเรื่องผู้หญิง ยังไงรอมัมออกมาให้สัมภาษณ์ดีกว่า ไม่งั้นเราจะลงทัวร์ผิด
ฝากกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ